นวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า เป็นอีกหนึ่งสายครับที่มีผู้คนให้ความสนใจมากในขณะนี้ ซึ่งการนวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าเนี่ยประโยชน์ที่ได้รับจากการนวดนะครับหนึ่งช่วยผ่อนคลายนะครับช่วยให้ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น สอง การกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าเนี่ยนะครับจะช่วยปรับสมดุลให้กับเลือดไปเลี้ยงนะครับให้กับต่อมไร้ท่อมากขึ้นนั่นเอง ซึ่ง หลักสูตรนี้นะครับทางสถาบัน The Magic Academy เปิดสอน และสามารถขึ้นทะเบียนสบสได้ ซึ่งในหลักสูตรนี้ครับสิ่งที่อาจารย์เอสอนนะครับก็จะสอนตั้งแต่ประวัติความเป็นมาเลยนะครับว่าการกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าเนี่ยนะครับมาจากไหนและจุดที่เรากดเนี่ยของจีนเป็นแบบไหนนะครับของไทยเป็นแบบไหนรวมไปถึงประโยชน์ต่างๆข้อควรระวังต่างๆครับ และรวมไปถึงเทคนิคต่างๆครับ ทุกคนสามารถเรียนได้ครับแม้ไม่มีประสบการณ์จะเรียนไปดูแลคนที่บ้านหรือเรียนไปประกอบธุรกิจก็ได้ครับ และพบกับอาจารย์เอที่ The Magic Academy ครับ